นะครับผม
ใช่ แล้วก็
เหล่านักแสดงหน้าใหม่นะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับผมหน้าใหม่นะฮะ แบ่งแยกกันเอานะว่าใครหน้าใหม่หน้าเก่านะครับ รวมถึงเหล่าพิธีกรของช่องเราด้วยนะครับ
ตูมตามโน้ตมัดหมี่นะคะ
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก มาให้ครบมาให้ครบ
น้องซีเชอร์เบลพี่อักมาเลยขึ้นมาให้หมดเลย
เอาละจัดลายกันนิดนึง
น้องโมด้วยนักแสดงทั้งหมดพี่โอยังอยู่นะคะน้องมัดหมี่น้องเชอร์เบลมาแล้ว
ครบไหมครบไหม อย่างที่รู้กันนะครับว่านี่คืองานจัดครบรอบ3ขวบของ Acts Channel ของเรา
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมก้าวสู่ปีที่ 4 ในโอกาสนี้นะครับที่เราจะมาร่วมกันเป่าเทียนวันเกิดครบรอบ3ขวบเพื่อเข้าสู่ปีที่ 4 นะครับตอนนี้เนี่ยนักแสดงและพิธีกรของเราเยอะมากเอาละจัดสเต็ปกันนิดนึงนะครับ ผู้ชายนำหน้าเลยผู้ชายนำหน้าเลย พี่น้ำนุ่นจ๋า
ค่ะ
ตอนนี้เค้กของเราถูกอัญเชิญมาบนเวทีแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราต้องขอเรียนเชิญผู้บริหาร Exact and Scenario ของเราขึ้นมาร่วมกันเป่าเค้กอย่าเพิ่งดึงนะคะอย่าเพิ่งดึงนะคะ อย่าเพิ่งดึงนะคะ
เดี๋ยวเราจะนับถอยหลังพร้อมๆกันนะครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญคุณสมศรีพฤทธิพานผู้จัดการทั่วไปครับ
ใช่ค่ะ
เรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญตรงกลางนะครับสวัสดีครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณสุรพลธีรพงศ์พิพัฒน์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะคะและฝ่ายขายนะคะบริษัท Exact and Scenario สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านต่อไปครับเรียนเชิญคุณณัฐพลธีรันบวรทิพย์ผู้จัดการฝ่ายการตลาดครับเรียนเชิญครับ สวัสดีครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณทิติพรรัตนอุดมโปรดิวเซอร์ช่อง Acts Channel ของเรา พี่นกของเรานั่นเอง
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับเหล่าศิลปินสังกัดรวมถึงเหล่าเดอะสตาร์และพิธีกร X Channel ทุกคนรวมถึงกลุ่มผู้บริหารบริษัท X และ Scenario จำกัดอยู่พร้อมกันบนเวทีแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเราจะมานับถอยหลังพร้อมกัน
พอนับเสร็จแล้วเป่าเทียนเลยนะฮะ
เป่าเทียนนะคะแล้วเราจะ
เป่าเทียนนะ
จุดพร้อมกันนะคะ
5 4 3 2 1 Happy birthday
5 4 3 2 1 Happy birthday นี่คือภาพแห่งความทรงจำนะคะดีๆอีกหนึ่งภาพนะคะของงานของเราในวันนี้ค่ะ
ครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 แล้วนะครับกับ Acts Channel ของเรากับช่องคุณภาพที่มีทั้งละครดีๆรวมถึงศิลปินเก่งๆอยู่ครับข้างมากมายนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะคะ
เชิญทุกท่านบนเวทีตอนนี้นะครับเชิญเลยนะฮะ
ชิดกันเข้าไปนะคะ
ชิดกันนิดนึงขยับด้านหน้ายังว่างอยู่นะฮะ
ชิดกันเข้าไปค่ะ
น้องๆผู้ชายเชิญด้านหน้านะครับ น้องๆผู้ชายด้านหน้าเลยครับ เอาละ เชิญพี่แอนตี้ด้านหน้าเหมือนกัน
ชิดกันเข้าไปนะคะ
ตัวสูงนะฮะคนสูงอยู่หน้าเลยนะครับ สวยหล่อสวยหล่อสำนักกันด้วยนะครับ
สัปดาห์กันด้วยดูแลกันนะคะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราขอดูแล เพื่อความดูดีสักเล็กน้อย
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะวันนี้นะคะพี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะมากนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพของความประทับใจนี้ไว้ด้วยกันกับการก้าวเข้าสู่ปีที่
ครับ
4 กับช่องบันเทิงของเราสำหรับคอละครถูกต้อง
Acts Channel ถูกต้องนะครับเรายังคงสัญญาว่าจะผลิตรายการดีๆนะครับผลิตคุณภาพออกมาให้ทุกคนได้ชื่นชมกัน
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะก็คุณสามารถติดตามนะคะรายการแล้วก็ละครย้อนหลังได้ทางช่อง X Channel ของเราด้วย
ครับผมรวมถึงความเคลื่อนไหวของเราเดอะสตาร์ด้วย
ถูกต้องนะคะ
เอาละครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างมากนะครับได้รับเกียรติจากกลุ่มผู้บริหารมาร่วมถ่ายรูปกันด้วย
มองกล้องกลางค่ะ กล้องกลางนะคะ ที่ชูมืออยู่1 2เย้ ส่งเสียงได้นะคะ แม้จะเป็นกล้องภาพนิ่งแต่ส่งเสียงได้กล้องนั้นด้วยค่ะ เย้ อีกรูปค่ะอีกรูปกล้องใหญ่นะคะของคุณพี่สุดหล่อ1 2 3เย้
โอเค
ไม่ได้หายใจกัน
ตอนนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะทานเค้กกันตอนหลังนะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องขออนุญาตเชิญทุกท่านอยู่บนเวทีกันก่อนนะครับผมเพราะว่าลำดับต่อไปครับเราต้องขอเรียนเชิญผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ของเราทุกๆท่านนะครับขึ้นมาร่วมกันถ่ายรูปกับกลุ่มผู้บริหารและศิลปินของช่องของเราตามลำดับนะครับ
ใช่ค่ะ
ท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการส่วนงานสื่อสารการตลาดบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนครับขอเรียนเชิญคุณพรรัตน์เจนจรัสสกุลครับผม ขอเรียนเชิญครับสวัสดีครับขออนุญาตขอพื้นที่ให้กับคุณจรัสด้วยนะครับ
ใช่ค่ะตรงกลางเลยนะคะลำดับต่อไปนะคะ
เรียนเชิญคุณพรรัตน์ครับ
จากฮอตพอตนะคะขอเรียนเชิญนะคะรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฮอตพอตจำกัดมหาชนนะคะคุณสกุณาบ่ายเจริญค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ช่างภาพชักภาพได้เลยนะครับจังหวะนี้
ได้เอาโอเคค่ะเดี๋ยวเราถ่ายนะคะทีละท่านเนาะได้ค่ะ
ครับผม 1 2 3แอคเลยครับ
แอคเลย ขอขอบพระคุณนะคะ
และนี่คือ
ใช่แล้วค่ะ
คุณพรรัตน์นะครับจากทาง AIS นะครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญ Assistant Vice President Brand Communication Department จากบริษัท Max Jean จำกัดนะครับคุณพลศักดิ์สุนทรตริครับผมกลับเรียนเชิญบนเวทีนะครับ เรียนเชิญครับ ขออนุญาตขอพื้นที่ให้กับคุณพลศักดิ์นิดหนึ่งนะครับ
นี่ผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆแบบนี้ของเราให้เกิดขึ้นมาได้ค่ะ เต็มอิ่มให้ทุกคนได้มีความสุขนะคะ ยิ้มค่ะยิ้ม
โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับคุณประสาทครับผมแล้วต่อไปครับขอเรียนเชิญ
ต่อไป ค่ะ
Sales and Marketing Director บริษัทชายหาดจำกัดมหาชนนะครับคุณธนารักษ์อุ่นเรือนครับผมจากผลิตภัณฑ์ตราเกษตรครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
ครับ
ชิดกันเข้าไปค่ะ
ขยับมาใกล้กันนิดหนึ่งนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะคุณธนารักษ์อุ่นเรือนนะคะ
ขอบพระคุณมากครับผม
ขอบพระคุณค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับต้องขอเรียนเชิญผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระราม 9นะครับคุณศศิเพนจันศรีครับขอเรียนเชิญบนเวทีนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ให้เราได้มีสถานที่จัดงานแน่นกันขนาดนี้
ใช่แล้ว ยิ่งใหญ่มากกับห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ขนาดใหญ่ใจกลางเมืองนะครับ
ใช่ค่ะ ถ่ายรูปกันต่อไปยิ้มกันเอาไว้ก่อนนะคะ
ได้นะครับ ยิ้มครับยิ้มสู้ครับ พลังแฟนคลับขนาดนี้ยิ้มกลับไปยิ้มกลับไปให้หมดนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับผมและท่านสุดท้ายนะครับต้องขอเรียนเชิญ Marketing Manager บริษัท Hot Pot Public Company จำกัดนะครับคุณศรีวรภาบุรารักษ์ครับผมเรียนเชิญครับสวัสดีครับ
ถ่ายรูป
ยิ้มครับผม1 2 3
ยิ้มยิ้ม
เอาล่ะเอาล่ะขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งสปอนเซอร์ใจดีของเราแล้วก็กลุ่มผู้บริหารจากทาง Exact and Scenario ด้วยนะครับ
ใช่
ขอเสียงปรบมือให้กับเราผู้บริหารด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังมีความพิเศษใช่ไหมคะพระโต
ยังมีครับเป็นแขกพิเศษนะครับต้องให้กลุ่มเดอะสตาร์เหล่าศิลปินทุกท่านอยู่บนเวทีกันต่อนะครับ
ค่ะ ยังอยู่นะคะน้องๆศิลปินยังอยู่ใช่
น้องๆยังอยู่นะครับขอขอบคุณผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับ
แต่ตอนนี้เรามีแขกคนพิเศษ
ครับผม
จาก AIS นะคะที่จะขึ้นมาถ่ายรูปนะคะกับน้องๆแล้วก็เหล่าบรรดาพิธีกรและนักแสดงของเราด้วย
นะครับกราบเรียนเชิญทั้งสี่ท่านนะครับผมยังคงอยู่นะครับเราจะถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะกับแขกพิเศษคนสำคัญจากทาง
ค่ะ
AIS นะครับเรียนเชิญบนเวทีเลยนะครับ
มาแล้วนะคะ
เชิญครับ
เข้ามาตรงกลางเลย
ขอทางนิดหนึ่งนะครับ
ข้างหลังขยับมาข้างหน้ากันหน่อย
ข้างหลังมองเห็นหรือเปล่ามาข้างหน้าเร็วมา หาช่องทางกันเอาเองนะครับตอนนี้
ช่องทางในการติดต่อสื่อสารนะคะ
ถูกต้อง
ไปเสียบกันนะนะคะก้มบ้าง
จงเลือกที่ที่เป็นชีวิตของคุณนะครับ
ยิ้มยิ้มเอาไว้นะคะ มองกล้องกลางนะคะ
3 ปี
เลข3ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะแขกคนพิเศษจาก AIS ของเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆ
เอาละค่ะเราเดินทางมา
เชิญด้านล่างนะครับผม
เดี๋ยวเชิญนะคะ
นี่คือ
ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของกิจกรรมของเราในวันนี้แล้วนะคะกับงานฉลองครบรอบ3
ครับ ครับ
ปี Acts Channel และก้าวเข้าสู่ปีที่ 4 อย่างมั่นคงจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยกิจกรรมของเราถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้ขอขอบคุณนะคะ
พี่น้ำต้นครับพี่น้ำต้นครับรู้สึกว่าเราจะได้ผู้โชคดีเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
อะไรคะ อะไรคะ อ๋อมีมาอีกใช่ไหมคะมา
เราต้องเรียนเชิญในโอกาสนี้เลยนะครับผม
มาค่ะ
เชิญเลยนะครับนี่คือเหล่าแขกคนสำคัญนะครับจากทาง AIS นะครับ
อ๋อ ยังมีแขกคนสำคัญอยู่
ถูกต้อง
ค่ะ
เอาละครับ ขยับเข้ามาใกล้ๆกันถ่ายรูปกันอีกสักภาพหนึ่งนะครับ
ชิดเข้าไปเลย
นี่คือโอกาสสำคัญนะครับที่เราจะมาร่วมแสดงความยินดีกันกับการก้าวเข้าสู่ปีที่
ใช่ค่ะ
4 Acts Channel
เป็นแขกคนสำคัญนะคะที่ เราเชิญมาร่วมงานด้วยแล้วก็ได้มาถ่ายรูปร่วมกันด้วยกับศิลปินของเราทั้งนักแสดงแล้วก็พิธีกรจากช่อง Acts Channel ของเราด้วย
ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะยังไม่หมดมีอีกนะคะยังมีอีกค่ะ
มีอีกมาเป็นลำดับนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะครับเชิญลงด้านล่างก่อนนะครับ เชิญชุดใหม่เดินสวนขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่แหละครับสิทธิพิเศษของคนที่เลือกใช้ชีวิตในแบบของคุณนะครับ
ใช่ค่ะนี่แหละค่ะชีวิตในแบบของคุณ
ถูกต้อง
แต่คุณเป็นคนพิเศษสำหรับพวกเรา
แล้วชีวิตในแบบพิเศษของน้ำนุ่นเป็นยังไง
เหมือนทุกๆคนนั่นแหละค่ะมาแล้วอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ
เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญทุกท่านนะครับ
ยิ้มยิ้มกันต่อไปนะคะยิ้มกันต่อไป
ขยับเข้ามาใกล้กันนิดหนึ่งนะครับ
ยิ้มกันต่อไป ยิ้มมองกล้องค่ะอย่าเพิ่งคุยกันนะคะ มองกล้องกลางค่ะ
ด้านล่างเหมือนถ่ายรูปเองนะฮะช่วงนี้กันด้วยว่าขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับผม
กรุ๊ปต่อไปค่ะ
และชุดสุดท้ายนะครับผม
กรุ๊ปสุดท้ายค่ะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับรบกวนพักผ่อนด้านล่างนะครับ เชิญด้านล่างนะครับเชิญด้านล่างนะครับ และชุดสุดท้ายนะครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับ
แขกคนพิเศษนะคะ
เชิญครับเชิญตอนนี้เลยนะครับ แม่ต้องบอกว่าตอนนี้ไฟสว่างไสวมากๆนะครับใครมีป้ายไม่เปิดไฟรีบเปิดไฟตอนนี้เลยนะ
คือนี้ถ้าเกิด
เพราะไฟสวย
ไฟดับเราก็จะเห็นทุกคนเพราะป้ายไฟเยอะมากนะคะ
ถูกต้อง ขอบพระคุณมากๆ
ยิ้มยิ้มยิ้มไว้ ยิ้มไว้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแขกคนพิเศษนะคะ
ขอบพระคุณทุกท่านมากครับผมขอบคุณครับ
จาก AIS นะคะเอาละค่ะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายจริงๆของเราในวันนี้แล้วนะคะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วมกิจกรรมดีๆกับเราแบบนี้นะคะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นค่ะต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ AIS ชีวิตในแบบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับผม
ปรบมือให้หน่อย
ขอขอบคุณการ์นิเย่ไอศครีมบวกครบในหนึ่งเดียว
เย้ขอขอบคุณฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ
ขอขอบคุณแม็กชี
เย้ ขอขอบคุณวุ้นเส้นครับตาเกษตรอร่อยเบาๆเอาใจคน
คนที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือเหล่าพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่มาทำข่าวเราในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยในสถานที่ของเรานะเซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้า เอาส่งเสียงให้ผู้สนับสนุนใจดีของเราหน่อยแล้ว สุดยอด
และแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่บนเวทีตรงนี้รวมถึงทีมงานทุกๆคนของ
ค่ะ
S Channel นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่เป็นแฟนของ S Channel จากใจขอบคุณครับ
เย้ เอาละค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ